โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้พบผมอีกแล้วนะครับ ดรีม'คาโก้นะครับ วันนี้นะครับเราจะไปรีวิวท่อหนูนะครับ นี่เลยนะครับ ได้มาใหม่นะครับ นี่นะครับ ท่อหนูนะครับของโซนิกนะครับ นี่ก็ป้ายมันก็ลอกออกไปนะครับ ก็ไม่ต้องงงครับว่าเบาะหายไปไหนนะครับ ก็เอาให้เพื่อนไปแล้วนะครับ เพื่อนมาซื้อรถก็ให้ไปแล้วนะครับ นี่เราจะไปฟังเสียงดูนะครับ เดี๋ยวพาไปขี่เล่นนะครับ ก็ไม่ได้ขี่นานนะครับ จอดนานนะครับดู อะไรข่วนรถผมก็ไม่รู้ ฝุ่นอย่างเยอะนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะพาออกไปขี่ดูนะครับ นี่ก็เป็นชุดล้อนะครับ ดุมย่อนะครับ ได้มาใหม่นะครับ ใครนะครับ ใครอยากได้ก็สอบถามได้นะครับ ก็ว่าจะลองใส่เจ้าโซนิกดูนะครับ ส่วนด้านหลังก็ไปแล้วนะครับ ขายไปแล้วนะครับ ดุมนะครับ เหลือแต่ขอบล้อนะครับ ก็มีอะไรนะครับ แล้วก็จะไปขี่เล่นนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ครับ เรากลับมาพบกันต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขับไปให้ดูนะครับ ก็เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสวนผมนะครับ แล้วนี้เราก็ได้มีสวนแล้วนะครับเราก็น่าจะออกไปอยู่ตรงนู้นนะครับ ไม่รู้ว่า ตอนไหนนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ ก็ไม่ค่อยว่างนะครับ นานๆได้เอาออกมาขับทีนะครับ ไม่ค่อยได้ขับ ก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสวนของผมนะครับ ก็กว้างอยู่นะครับ นี่นะครับ เราแวะมาดูเฉยๆนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ออกมาขับรถให้ดูเฉยๆนะครับ ฟังเสียงนะครับ แล้วก็มาขับรถเล่นนะครับ ไม่ได้ขับนานแล้ว คลิปนี้ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ กดติดตาม Facebook ดรีม คาโก้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ